สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องกับช่องบ่าวนัน มื้อนี้ก็ บ่าวนันมา เฮ็ดคลิปขอบคุณพี่สาวเนาะ ทางกรุงเทพพู้นแหละพี่น้อง เพิ่นชื่อพี่ตุ้มเนาะ พี่ตุ้มทางอ่าสระบุรี ฝากเงินมาให้เนาะเมื่อคืนนี้ก็ เป็นจำนวนเงิน ห้าพันบาทพี่น้อง ห้าพันบาทก็ หักค่าฝากค่าธรรมเนียมก็ประมาณร้อยห้าสิบเนาะ ก็ยังเหลือเงินอยู่ประมาณนั้น สี่พันแปดร้อยกับสี่สิบบาทพี่น้องกับสองพันกีบเนาะ ได้มาเลยเด้อพี่ ให้บ่าวนันก็ พันห้าพี่น้องเอ้ย ให้บ่าวนันพันห้าก็ หักค่าธรรมเนียมก็ร้อยห้าร้อยห้าสิบก็ยังเหลือ พันสามกับสี่สิบบาทพี่น้องเงินบ่าวนันยังเหลืออยู่พันสามกับสี่สิบบาทเนาะ กับสามพันกีบพี่น้อง ส่วนสามพันห้านี่สิเป็นเงินไผรอลุ้นนำกันเนาะพี่น้อง สามพันห้า บ่าวนันได้พันห้าพี่น้องวันนั้น วันนั้นก็ยังเหลือเงินอยู่ พันสามพี่น้องเพราะว่ารับสี่สิบบาทเนาะพอเพิ่นหักไป ร้อยห้าสิบพี่น้องค่าธรรมเนียมเนาะ ก็ขอขอบคุณ พี่สาวหลายๆเด้อขอให้พี่มีแต่ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเนาะ ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย ร่ำรวยเด้อพี่ ขอขอบคุณพี่หลายๆเนาะ ในครอบครัวพี่ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ เงินให้มาห้าพันก็ขอให้กลับไปร้อยล้านพันล้านเด้อ น้องก็ พอได้เอาไปซื้อบัตรเติมเงินแหละพี่น้องเอ้ย ใช้จ่ายเนาะเพราะว่า บัตรเติมเงินก็พอได้ใช้ลงคลิปเนาะพี่น้องก็ซื้ออยู่ซื้อกินแหน่พี่น้อง พริกแป้งนัวน่ะเนาะก็ ซื้อบัตรเติมเงินก็ สิบบัตรก็สิได้เลย สี่ห้ามื้อลางเทื่อก็พี่น้องคันเราลงคลิปหลายเนาะบางมื้อก็มันก็เบิดสองบัตรเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันศีลเนาะพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อวันศีลเนาะ เพิ่นก็ฝากมาแต่เมื่อคืนนี่แหละพี่น้องอ่ะ ก็ขอขอบคุณพี่อีกครั้งเด้อที่เมตตาน้องเนาะ ที่เมตตาสงสาร และพี่น้องอ่ะ เดี๋ยว เงินนี่ก็มารอลุ้นกันเนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กินที่ว่า มาฮอดแล้วพี่น้องอ่ะ
ได้หับข่าวดีสัตว์พี่น้อง
นะครับข่าวดีพี่น้องอ่ะ
จากจากช่องยังเลย
บ่าวนั้นแต่ว่าเนาะ
<laughs> เนาะมีเนาะอีก หลายช่องโพดแล้วจำบ่ได้ สบายดีพี่น้อง บ่าวนันเพิ่นว่ามีข่าวดีมาบอกไปผูกแขน
สบายดีพี่น้อง
ผูกแขนหยัง อีดองบ่
มีข่าวดีพี่น้อง บ่รอช้าเลยเนาะพี่น้องมันสีนั่นเนาะ
เออ
เสียเวลาอีกบ่
อืมเงินเฮ้ยเงิน
ว้า นานๆที่บ่
มี พี่สาวใจดีทั้งอ่ากรุงเทพพี่น้อง ฝากเงินมาให้อ่าเฮากับมัน ป้าติ๋งพี่น้อง ให้เฮาพันห้าเนาะให้ป้าเพิ่นก็สามพันห้าพี่น้อง
ขอบคุณพี่หลายๆเด้อจ้า ให้มาสามปัญหาก็ได้ขึ้นสามล้านเด้อพี่เด้อ
พี่ทางใดก็บอกเพิ่นแหน่
ทั้งสระบุรี
สระบุรี
บ่ได้มีชื่อบ่
คือพี่ตุ้มพี่น้อง
เออ
พี่ตุ้ม
เออพี่
เออ
โอ้ย
ตุ้มเออ
โอ้
พี่
เออ
พี่ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อ
ตุ้มแม่นละ เออ คุณพี่หลายๆเด้อ
ก็ให้สุขภาพแข็งแรงเนาะ จักสิว่าแนวใดบอก
ชลบุรีบ่แม่นบ่
ชลชลบุรี
ชลบุรีหรือสระบุรีชลบุรีเนาะ
ชลบุรีคือสระบุรี ก็จำบ่ได้คือกัน
คือว่าคือว่าเราเว้าชลบุรี คันพี่ตุ้มตุ้มเม็งนั่นแต่ว่า
เออ เออ
เออ
พี่ตุ้มเม็งน่ะ
พี่ตุ้มมาแหละ
อยู่ชลบุรีเนาะ
โอ้
น่าสิชลบุรีแล้วเราก็จำ แม่นนั่นแหละชลบุรี
อ่าชลบุรีเนาะ
ชลบุรีแต่ว่าจะมาใกล้ทะเลนะ
อ่าแม่น อ่าแม่น
โอ
ก็ช้ลบุรีนี่แหละเนาะ
อ่าแม่นนั่นแหล้วชลบุรี
อืมโอ้ยแต่เราผู้ใด
ต้องขอบคุณเนาะ
อ่าขอบคุณ
พี่ตุ้มเนาะ
บ่
แม่นพี่ตุ้ม
ทางชลบุรี
บ่เป็นครั้งแรก
ที่ฝากเงิน มาให้น้องสลาแล้วก็บ่าวนัน
ขอบคุณพี่หลายๆเด้อ
พี่น้อง
ไอพ่อในที่เคยตุกก็ได้
ก็ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงเนาะร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนเฮ็ดหยังก็ประสบความสำเร็จทุกทุกอย่าง ขอให้
ก่อยยัง
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนั่นแหละขอให้ร่ำให้รวยเนาะ
อ่า รวยเงินทองเลยเนาะ
สาธ
แม่นุ
สาธุขอให้พี่มีสุขภาพแข็งแรงเนาะในครอบในครัวเพิ่น
แม่น ให้ให้ยาวๆบ่าวนั้น
ให้มาห้าพันกับเขาให้กลับไปร้อยล้านพันล้านเด้อพี่
สาธุเอาให้ไปอันนี้เอานำกัน
สาธุเอาทำการ
เอานำกันเนาะป้าเออเนาะพี่เนาะคนละครึ่ง
โควิดก็ค่อยหายไวๆเนาะให้เบิดไวๆ
แม่นจากโลกเราไปเลยโควิดนี่เพราะว่า
เออ ลำบากขนาดเนาะอยู่ไสก็
โอ้ลำบากฉีดแล้ว
โอ้ยาก
ฉีดแล้ว
ยังเด้
เออใครอยู่สามคนยังบ่ได้ฉีดอยู่ใกล้กันได้
ยังบ่ได้ฉีดบ่เจ้าก็
ไปลงทะเบียนแล้วบ่
ยังบ่ได้ฉีด
ยังเด้
นึกว่าฉีดแล้วยังบ่ได้ฉีดคือกันนี่ก็
ยังบ่ทันได้ฉีด
ก็จะขึ้นเอายามันบ่มื้ออื่นยันเดินอยู่
มื้ออื่นบ่ มื้ออื่นเตรียมตัวโลด
ว่านะ
ฉีดแล้วก็เป็นไข้อีก
โอ้ย ไปกินง้อเนาะ
แม่น
ฉีดวัคซีนก็
ฉีดแล้วเป็นไข้
แต่เราก็ต้องได้ฉีดเนาะเยัน
ฉีดแล้วซั้นเราไปไสยาก
เพื่อ
เออไปไสมาไสก็ยาก
เด้ คันบ่ฉีดแล้วเขาเจ้าบ่ให้ไปเมืองบ่มีใบรับรองแพทย์ บ่ให้ไปหาหมออีกไปหาหมอเขาก็บ่รับ
เออ
เพราะว่ามันเป็นกลุ่มเสี่ยงเด้คันบ่ฉีด
คันฉีดใครแน่เนาะ
ฉีดมาสิเป็นแนวใดก็บ่เป็นหยัง
จะฉีดแล้วบ่ติดบ่
เออ
บ่รู้อันนี้ข้อยบ่แม่นหมอ
จังว่าแหล้วเนาะแบบ
จั่งใดจั่ง แม่น
มันก็สิภูมิต้านทานแน่เนาะคันเราฉีดจังว่า
เออมันก็สิดีตั่วเขาเจ้าจั่งเฮ็ดมาให้ฉีด
เออ
คันบ่ดีไผสิเฮ็ดมาให้ฉีด
โอ้ยน้อยร้านนี้กินน้อยยังสีเข็มหนึ่งยังติด
ฉีดก็ติดก็ฉีดคือเก่าแหล้วเพิ่นให้ฉีด
หรือว่ามันมียารักษาง่ายบ่จักเนาะ พวกสีนี่เนาะ
จั่งว่า
จังว่าจั่งใดก็บ่รู้แต่ว่าสีก็ติดคือเก่า
เออถ่ายไปแล้วแหละ
เอาก็ได้
ก็เอาไว้
อิหยังคือโทรมแท้ บ่ย
ส้มหยัง
คือล้างหน้าล้างตาเลยเดี๋ยวนี้
ก็บ่ได้นอน คันจะไปตุ่มอิหยังคันบ่ได้นอนเบิดคืนเก่า
แม่นยุงกัดบ่
หึบ่แม่น
อ้อ บ่แม่นยุงกัดบ่
ยุงกัดมันสิเป็น
ก็เราว่ายุงกัด
แต่บอกแต่คืนนี้เจ้ายังบ่ทันได้เปิดเน็ตเนาะ
แชทหาบ่
เออ
เออโทรศัพท์อยู่เรือนผู้บ่ได้
ยังบ่ทัน
บ่ได้เปิด
ถือขึ้นมา
เออแม่นแล้วเนาะ
โทรศัพท์จักเปิดเครื่องหรือยังเดี๋ยวนี้
หึ
ยังบ่ทันได้เปิดเน็ตซ้ำนะ
ข้อยปิด
เครื่องก็
ปิดเครื่องแต่มื้อวานนี่
แม่นแล้ว
เครื่องก็ยังบ่ได้เปิดเพราะว่า
เออแชทหาป้าบ่
เออ
เห็นเพิ่นว่าแชตมาก็ยังบ่ได้เบิ่งขนาดนี้ยังบ่ได้เปิดฮอดเน็ต
ปิดเครื่องตั้งแต่แลงวาน
เห็นเจ้ากายเพิ่นก็เอิ้นเด้ ตัวนะ
เออ
เห็นคุยโทรศัพท์อยู่ฮ้วยว่ะเราก็ซัดตอดๆอย่างเดียวหมอมินอ้ายๆไปเนาะ ก็เลยอั่นบ่ได้อันนั้นซ้ำเราบ่ค่อยบ่ค่อยได้แว่เดะเดี๋ยวนี้
อ่า
ก็เลยบ่ได้สังเกตปานใด คนติดตามฮอดจักแสนแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ย บ่หลายแล้วหาก็ได้สองแสนพี่น้อง
เออ สองแสนพี่น้อง
เอาแล้วเนาะสำแล้วเนาะ
สองพัน สองพันห้า
อืม
สองตอนนะได้เท่าไหร่
สองพันที่นั้นหน่อย นี่
ตอนนั้นมันเป็นหยังเอิ้น
ผ่านเบิดแล้วบ่ตอนนี้
เออผ่านหมดแล้วลืมอันนั้นเนาะตอนนั้นเนาะลืมรหัส
บ่ ช่องนี้ก็ผ่านเบิดแล้วบ่
สองนี่นะ
โฆษณาเข้าแล้ว
โตแล้ว
อืม
ยินดีนำบ่าวนันพี่น้องเอ้ย
เกินกะ
โฆษณาเพิ่นเข้าเรียบร้อยเพิ่นว่า
ซอยกัน
เข้าได้เป็นซาวมื้อแล้วบ่ อืม เข้าเป็นซาวมื้อแล้วถือว่า
สามมื้อก็ผ่านถือว่าอันนั้นแหละเนาะไวอยู่เด้อเนาะ
ไวนั่นแหล้ว
คนรอเป็นอาทิตย์
โอ้ยข้อยรอเป็นเดือน จนว่าบ่เฮ็ดก็ยังจนสิบ่เฮ็ดแหละ
สาว สาวกว่ามื้อ
อาเป็นเดือน รอแล้วรออีกอันนี้สามมื้อเว้ยมันก็ไวเลยเนาะมันกดมันก็สามมื้อ
มัน มันก็อิงตามเด้อิงตามดวงหั้นแหล้ว
บ่อันนี้นะกด กดมันน่ะไว้อัน ไว้สามมื้อ
มันก็เว้าสามมื้อห้าอาทิตย์ห้าเดือนมันก็เว้าเนาะในหั่นน่ะผัวมันสอนเนาะ
เออ มันก็เว้าแม่น
สามแล้วก็อาทิตย์
แล้วก็เดือน
เดือน
เดือน
คันเดือนนี้เดี๋ยวผิดปกติ
แต่ว่าสิมีเดือนสิ
คือเคยล่ะเดือน อันนี้สามมื้อของบ่าวนันเพิ่น
เดือนหนึ่ง รอหึงแล้วเนาะ
อืม
ขนาดอาทิตย์หนึ่งก็ยังอัน
แม่น อาทิตย์หนึ่งก็ยังอยากท้อแท้
ท้ออยู่เนาะ อ๋อ
เดือนหนึ่งว่าบ่ได้แล้ว บัดสุดท้ายบัดได้มา บ้านเฮาโอ้บ่อยากเว้าพี่น้องเอ้ยแต่ละคนน่ะหน้าดำเพราะว่าแดด
งามบ่เขาทางบ้าน
นี่ลืมเอาอยู่ เขาก็ธรรมดา
ยันติดโควิดน้ำปลา
บ่แล้วลืม
<laughs> ใส่แมสตลอด
เวลาไปแล้วมามันมีด่านอยู่
บ่มีเนาะจักบ้านเขาประกาศว่าอยากอยากล็อกบ้านนั่นแหละว่าบ้าน
อ่าล็อกบ้านเลย
ก็ปิดเบิดแล้วฮะว่ะ
อืม
สิเมื่อได้บ่ซะ
ว่า
ไปเขียนหนังสือมาก่อนนั่นแหละ
เป็นหนังสือมือ
เขาก็เห็นหนังสือคือเก่านะ
เออเฮ็ดหนังสือเนาะแต่ว่าต้องมีอันมีเข็มแรกก่อนบ่จัก
เป็นหนังสือ จังว่า
อืม
จังสิเมื่อได้เฮ็ดหนังสือก็เนาะ
เด้อ สิได้
ฉันยังเขาบ่เฮ็ดให้
อืม
พ่อบ้านก็ได้
อยากซักอยู่ได้เนาะเพื่อไปง่ายมาง่ายเนาะ
แม่น
ป้องกันไว้
บ่เกินสองมื้อดอกคิดว่า น่าสิได้พากันนอนโอโลแอกแลก
ไข่ก็อดเอาเนาะ
<laughs> ฮ้ยอดแล้วหมู่เขายังอดได้
อืม
เป็นไข้นี่ชินแล้วแหละแต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นหนักหรือเป็นเบา ไปซักมา
ขอว่าเจ้านี่นะ
ไปซักมาก็มีแต่นอนเอาลูกเอกแลกเอาลูกเอกแลกอยู่
ลังคนเป็นพิษ ลังคนพื้นตัวเร็วกว่าสองสามมื้อ
อืม
สองสามมื้อยังสลิงสลิงอยู่ไหนสองสามมื้อ
ไหล่กล้ามไว้นั่นเนาะเจ็บกล้ามเนี่ยเนาะ
อ่าเจ็บแขนปวดกระต้นกระโตเขาจะว่าซักข้างซ้ายบ่เฮ้ย
แล้วก็ซักอีซ้าย เอาคันแห้งขางขวาแล้วซักขางซ้าย
เพราะว่าข้างขวาไว้ย่อของเนาะ ไว้ใช้งานเราก็สิได้ซักข้างซ้าย
เพราะว่า เบื้องซ้ายเขาบ่ให้ใส่แห้ง
เกิดมาบ่เคยซักกัน ซักยาใส่แขนอันใส่ต้นแขนจักเทื่อ
โอ้ย คนละชิ้น
ชินแล้วให้เขาซักให้สองเข็มเทื่อเดียวโลด
โอ้ยกันเขาซักหายนะ
อ่า
บ่ได้เลยสองเข็ม
มันยากสามไปเลยซะกัน
ยันนอกเลยอยู่เนาะ ขนาดเข็มเดียวยังลงอย่าเละเลย
บ่ได้คือเห็นข่าวมียายผู้หนึ่งซักเทื่อเดียวสองเลยว่าซั่น
อืม
ซิโนแวคบ่หรือว่า เอ็กตาซินิก้าอิหยังนี่แหละ
ก็มีสองสื่อ
เว้าชื่อผิดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเราก็จำชื่อยาบ่เป็น
จอนสันบ่เนาะ
อ่าจอห์นสัน
จอนสันนี่ถือว่านั่นดีเลยเนาะ
อ่าเข็มเดียว
ลาคลิปกันเนาะ
ลาละพี่น้อง
ลายเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องกดติดตาม
ยามหน้าหนาดำเลยพี่น้องเออเออ
สบายดีพี่น้อง
จังใดก็
พ้อกันคลิปหน้า
ต้องขอบใจป้าเนาะเออพี่พี่ตุ้ม
พี่
เอ่อใจพี่
เมง
ตุ้ม
พี่ตุ้มพี่ตุ้มมี
ทั้งสระบุรีแหละเนาะทั้งกรุงเทพ
แต่ว่า
ชลบุรี
เออชลบุรีเนาะ
อ่า
ชลบุรี
ชลบุรีทั้งพี่ทั้ง
ต้องขอบคุณ
กัน
กรุงเทพ
พี่ตุ้มทางชลบุรีเนาะ
พี่ตุ้มนะ
คันสิแม่นคนเดียวกันคันบ่แม่นก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ
คนเดียวนั่นแหละคันว่า
แม่นแม่น
คิดว่าเนาะ ให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเฮ็ดหยังก็ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างไปแล้วพี่น้อง